สวัสดีค่ะ สำหรับแม่คนไหนที่ปวดขานะคะ ลองมาแช่น้ำอุ่นดูสิคะ แล้วจะรู้สึกฟินมากเลยค่ะ มันจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยนะคะ น้ำอุ่น น้ำอุ่นเท่านั้นนะคะ อย่าใช้น้ำร้อนนะคะ คนท้องอย่าอาบน้ำร้อนนะคะ ต้องอุ่นๆเท่านั้นค่ะ และไม่ต้องแช่นานนะคะ อยากบอกว่าเวลาแช่น้ำอ่ะลูกจะดิ้นด้วยอ่ะ ดิ้นเยอะเลย สงสัยลูกคิดว่ากำลังอยู่ในสระว่ายน้ำ ยังไงสำหรับแม่คนไหนนะคะ ที่ ปวดเมื่อยตามร่างกาย แนะนำให้ลองมาแช่น้ำดูค่ะ แล้วจะหายปวดเมื่อย อาทิตย์ละครั้งก็ได้ค่ะ อยากบอกว่ามันฟินมากเลยค่ะ เวลาแช่น้ำค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่า คนท้องอาทิตย์ละครั้งลองมาแช่น้ำอุ่นดูสิคะ แล้วมันจะรู้สึกผ่อนคลายมาก ผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ ยังไง ใครที่ไม่เคยลองแช่น้ำแบบ ตอนท้องนะคะ ลองมาแช่ดูค่ะ อยากจะบอกว่ามันผ่อนคลายมากเลยค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการออกกำลังกายเท้านะคะ สำหรับแม่คนไหนที่ปวดเท้านะคะ เวลาอาบน้ำนะคะ แช่น้ำในน้ำอุ่นนะคะ แล้วเราก็มาออกกำลังกายเท้ากันค่ะ มันจะทำให้ผ่อนคลายนะคะ ออกกำลังกายก็ง่ายๆเลยค่ะ นี่นะคะ เอาเท้าจุ่มไปในน้ำนะคะ จุ่มไปแล้วก็ดันเท้าให้อันนี้ค่ะ อุ้ย ดันเท้าให้มันเลื่อน ดันเท้าเนาะ หนึ่ง ยกขึ้น ลง แล้วก็ดันให้นิ้วมันอันนี้ค่ะ ยกขึ้น ทำไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ยืดตรงขึ้น แล้วก็เอาลงในน้ำที่อุ่นนะคะ ข้างละ10ก็ได้ค่ะ ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็ค้างไว้ แช่ค้างไว้นะคะ น้ำอุ่นจะช่วยให้เท้าเราผ่อนคลายค่ะ เดี๋ยวลองทำหน่อยนะคะ ดัน แล้วก็ลง สังเกตเท้าเริ่มเหี่ยวแล้ว อย่าแช่นานนะคะ ออกกำลังกาย เท้าแบบง่ายๆนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้แม่ทุกคนมีจิตใจแจ่มใสนะคะ ขอให้ลูกคลอดง่ายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ